สามสี่ห้านะทุกคนนะอ่ะไป จัดไปค่ะทุกคนคะสำหรับเกมไฮโลไทยค่ายนี้เดิมพันขั้นต่ำเพียงสิบบาทเท่านั้นนะคะทุกคนค่ะใครที่มีทุนน้อยๆก็เล่นได้แล้วเนาะมารอบนี้สี่สูงคูณลงค่ะโอ้โหเปิดหน้าห้ามาเอ้าสามสี่ห้าเต็มดอกค่ะแบบนี้โอ้โหจัดเต็มกินเต็มค่ะทุกคนบวกกำไรมา หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบบาทเลยนะทุกคนนะ
คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิง รื่นเริงหัวใจเท่านั้น ไม่แนะนำให้หารายได้เสริมจากการเล่นเกม เด็กๆที่อายุไม่ถึง สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับเจ้แอ๊นสายปั่นนะคะทุกคนค่ะวันนี้เรามาอยู่กันในค่ายเกมของ kingmaker อีกแล้วนะคะไปค่ะทุกคนวันนี้เจก็จะมารีวิวเกมไฮโลไทยในทุนหนึ่งร้อยบาทให้ดูกันอีกแล้วนะคะมาวันนี้ก็ขอเลือกเล่นเป็นห้องละยี่สิบบาทแล้วกันนะทุกคนเนาะมาจัดตาแรกเราก็ใส่กันที่สามต่ำสี่ต่ำไปก่อนเลยนะคะทุกคนนะมาเพราะว่าสกอร์ที่ผ่านมาเขาหน้าสามกับหน้าสี่มาบ่อยเหมือนกันนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเราเน้นๆที่ดอกสี่ต่ำหน่อยแล้วกันเนาะมาติดสี่เอี่ยวไปด้วยแล้วกันนะทุกคนนะมาดูซิว่าตาแรกมาจะหมานหรือเปล่านะคะ โอเคไปทุกคนโอ้โหสามเอี่ยวคูณสิบมาค่ะโอ้โหห้าสองโอ้โหสองสี่ห้าสิบเอ็ดไฮโลเฉยเลยทุกคนแต่ดีนะเราได้อยู่ยี่สิบบาทนะคะเพราะว่าเราติดสิบเอ็ดไฮโลไปด้วยเนาะกำไรตอนนี้ก็ได้มาที่ยี่สิบบาทนะทุกคนนะอ่ะไปกันต่อเลยแล้วกันค่ะทุกคนค่ะรอบนี้น้องขอเล่นที่สี่เอ่อสามสี่ห้านะทุกคนนะอ่ะไป จัดไปค่ะทุกคนค่ะสำหรับเกมไฮโลไทยค่ายนี้เดิมพันขั้นต่ำเพียงสิบบาทเท่านั้นนะคะทุกคนค่ะใครที่มีทุนน้อยๆก็เล่นได้แล้วเนาะมารอบนี้สี่สูงคูณลงค่ะโอ้โหเปิดหน้าห้ามาเอ้าสามสี่ห้าเต็มดอกค่ะแบบนี้โอ้โหจัดเต็มกินเต็มค่ะทุกคนบวกกำไรมา หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบบาทเลยนะทุกคนนะ อ่ะไปกันต่อแล้วกันนะทุกคนโอ้โหถือว่าสุดจัดค่ะมารอบนี้น้องก็ซ้ำไปเหมือนเดิมเลยแล้วกันเนาะตอนนี้แสดงว่าเอ่อ สูงกำลังไหลมาสวยๆเลยแล้วกันนะทุกคนมาเพราะฉะนั้นเราเล่นสูงต่อเลยแล้วกันเนาะ อ่ะโอ้โห ขึ้นเม็ดฟ้าแบบนี้แสดงว่าตานี้มีคนแทงสูงเยอะมากเลยนะคะเนี่ย เอาเปิดหน้าสี่มาอีกแล้วทุกคนโอ้โหสี่เอี่ยวหกเอี่ยวค่ะสิบเอ็ดไฮโลนะทุกคนนะแต่ก็ได้อยู่นะทุกคนกำไรอยู่หนึ่งร้อยหกสิบบาทค่ะไม่น่าเกลียดนะอ่ะ ไปกันค่ะวันนี้ทุน หนึ่งพัน บาทก็ไม่รู้นะคะว่าเราจะเล่นได้กำไรสักกี่บาทเนาะทุกคนเนาะเจก็เล่นกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะทุกคนอ่ะจัดไปค่ะรอบนี้แทงแค่เอ่อสี่หกหกสี่ก็พอนะทุกคนนะ มาตีสิบเอ็ดไฮโลไปด้วยเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าห้องนี้ก็คือไฮโลออกบ่อยมากเอาหูคูณลงมาแบบจุกมากค่ะทุกคนเอาดิโอ้โห หนึ่งสองหกค่ะทุกคนค่ะโหหกเอี่ยวมาทำไมหน้าเอี่ยวไม่น่าติดมาทุกคนเนาะเมื่อกี้ถ้าเป็นสี่เข้านะแบบบอกเลยว่ากินเต็มค่ะเพราะว่าคูณลงจุกมากค่ะเมื่อกี้นี้ทุกคนค่ะ อ่ะไม่เป็นไรไปกันใหม่แล้วกันเนาะรอบนี้เราเน้นๆที่หนึ่งสองสามไปหน่อยแล้วกันนะคะทุกคนค่ะเหมือนมีแววว่าต่ำจะออกนะ อ่ะไปกันค่ะตอนนี้ขอตัวคูณแบบว่าจุกๆหน่อยแล้วกันนะทุกคนโอเคคูณมาเปิดนี้มาทุกคนยังไงซิสี่เข้าอีกแล้วค่ะโอ้โหสี่เอี่ยวห้าเอี่ยวค่ะทุกคน เอออะไรมันจะขนาดนั้นนะทุกคนนะ เอาดีๆขอแบบหมานๆสักรอบหนึ่งเลยดี เอาซ้ำไปเหมือนเดิมแล้วกันนะคะรอบนี้ห้าต่ำสี่เอี่ยวติดให้หมดค่ะทุกคนเพราะว่าเห็นสี่ออกบ่อยมากมาคู่กับเอี่ยวนะทุกคนนะก็เลยลองติดๆไปหน่อยเนาะเผื่อมันออกให้นะคะ ไปค่ะรอบนี้ลุ้นตัวคูณก่อนค่ะทุกคนค่ะทำอะไรไม่ได้นอกจากรอดูตัวคูณก่อนนะคะรอบนี้เนาะหวังอย่างเดียวหวังตัวคูณ อ่ะคูณมาเปิดนี้สองเข้าค่ะทุกคนโอ้โหหนึ่งสองหกมาสวยๆค่ะทุกคนจ๋า โอเคบวกเพิ่มมาอีกสองร้อยหกสิบบาทนะทุกคนนะถือว่าวันนี้ก็ได้อยู่นะคะทุกคนแต่ส่วนมากเราจะไม่เล่นนานจะไม่อยู่นานนะทุกคนเนาะพอได้กำไรนิดๆหน่อยๆแล้วเราก็จะเลิกเล่นแล้วนะคะเพราะเรารู้สึกเราได้กำไรมาเยอะแล้วนะเดี๋ยวจะเสียเอาได้ค่ะมา รอบนี้อีกสักรอบนึงแล้วกันนะซ้ำไปเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคนค่ะหนึ่งสองสามจัดไปสวยๆโอเคยังไงจ้ารอบนี้เปิดที่สามเข้าก่อนเลยโอ้โหสองสามหกค่ะสิบเอ็ดไฮโลค่ะทุกคน โอเคก็ได้อยู่นะทุกคนวันนี้ทุน หนึ่งพัน บาทกำไรก็ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ นะคะก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนสำหรับไฮโลไทยเนาะมา มาอีกรอบหนึ่งแล้วกันรอบนี้ใส่กันที่ห้าหกสูงไปค่ะทุกคนใครที่สนใจอยากจะลองก็ add ไลน์น้องมาได้เลยนะคะที่ แอท เอ เอ็น ที หนึ่งเก้า เนาะเดี๋ยวน้องจะปักไว้ที่ใต้คอมเมนต์ให้เลยนะทุกคนนะมา รอดูไม้นี้ก่อนนะทุกคนเปิดนี้ยังไงซิเอาเอี่ยวมาทำไมก่อนโอ้โห สามเอี่ยวห้าเอี่ยวโอ้โหมันไม่ออกลูกเมื่อกี้ว่าไม่งั้นได้กินเต็มๆแล้วนะทุกคนโอเควันนี้ก็พอดีกว่าทุกคนค่ะไฮโลไทยวันนี้เนาะใครสนใจอย่าลืมนะคะเดี๋ยวน้องปักลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้ค่ะทุกคนค่ะหรือว่า add ไลน์มาได้เลยที่ แอท เอ เอ็น ที หนึ่งเก้า เนาะวันนี้เราก็ต้องขอตัวจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะว่าเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า